กลับมารับชมไทยบันเทิงกันครับ ไทยบันเทิงคลิปนี้พาไปชมเรื่องราวของหญิงที่ถูกอุกกาบาตชน จนชีวิตพังราวกับโดนคำสาป มีแค่เพียงไม่กี่คนเท่านั้นในประวัติศาสตร์ที่เคยมีข่าวว่าถูกอุกกาบาตตกใส่ แต่ในความเป็นจริงแล้วมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ถูกอุกกาบาตชน นั่นคือแอนฮอส ผู้หญิงจากอลาบามาที่ถูกหินจากอวกาศขนาดเท่ากับลูกฟุตบอลพุ่งเข้าใส่ แต่โชคดีที่รอดมาได้อย่างไม่น่าเชื่อ ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน คศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ แอนฮอสกำลังอยู่ในระหว่างงีบหลับในช่วงบ่ายที่บ้านของเธอในเมืองซิลาคอการัฐอลาบามา แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อก้อนหินขนาดใหญ่ตกลงมาจากท้องฟ้าทะลุหลังคาบ้านของเธอ เข้าชนกับวิทยุและกระดอนมาชนกับด้านข้างของเธอ โดยทิ้งเป็นรอยช้ำขนาดใหญ่เอาไว้ แน่นอนว่าหินก้อนนี้คืออุกกาบาตที่มาจากอวกาศ โดยมันมีน้ำหนักราว แปดจุดห้า ปอนด์ และยังคงอุ่นอยู่เมื่อไปสัมผัส ในขณะเดียวกันก็มีรายงานจากชาวบ้านในบริเวณนั้นว่ามีการพบเห็นลูกบอลไฟสีสว่างสดใสพุ่งตกลงมาจากท้องฟ้า แค่เพียงไม่นานแอนฮอสกลายเป็นบุคคลที่ได้รับความสนใจจากทั่วโลก มีผู้คนมากมายต้องการไปสัมผัสกับรอยช้ำรูปสับปะรดของเธอที่เหมือนกับคำสาปติดตัวเธอ นักข่าวจากทั่วโลกก็ต้องการมาสัมภาษณ์ถึงประสบการณ์ที่เธอเฉียดตายมาได้ และด้วยความที่โลกกำลังอยู่ในยุคของสงครามเย็น ทางรัฐบาลของอเมริกากลัวว่าอุกกาบาตลูกนี้จะเป็นดาวเทียมลับของโซเวียต หรือที่แย่ไปกว่านั้น มันอาจจะเป็นอาวุธอะไรบางอย่างที่ใช้โครงสร้างเป็นก้อนหิน ส่วนแอนกล่าวว่าฉันรู้สึกว่ามันเป็นอุกกาบาตของฉัน ฉันคิดว่าพระเจ้าประทานสิ่งนี้มาให้ หลังจากที่มันตกมาใส่ฉัน แต่ด้วยความซวยของเธอก็คือ เธอกลับไม่ได้อุกกาบาตลูกนั้นไป ภาพนี้คือร่องรอยที่อุกกาบาตชนวิทยุของเธอ ด้วยความหายากและเต็มไปด้วยแร่ที่มีคุณค่ามากมาย อุกกาบาตจึงสามารถทำเงินมหาศาลให้กับผู้ครอบครองได้ แต่แอนกลับพลาดที่จะได้ครอบครองมันไป เพราะในช่วงวันเกิดเหตุนั้น เอ็งจูเลียส เคมปิส เมคคินี ชาวนาท้องถิ่นที่กำลังขับรถอยู่ห่างออกไป เพียงไม่กี่ไมล์จากบ้านของแอน เป็นผู้เห็นเหตุการณ์อุกกาบาตตกมาจากท้องฟ้า เขารีบหันรถกลับไปเก็บเศษอุกกาบาตดังกล่าว และขายมันไปเกือบจะทันที ด้วยความช่วยเหลือจากทนาย จนสามารถซื้อรถซื้อบ้านหลังใหม่ได้ ไม่กี่เดือนต่อมาหลังจากที่ทางกองทัพนำอุกกาบาตไปวิเคราะห์ พวกเขาพร้อมที่จะคืนมันกลับไปให้เจ้าของ แต่ปัญหามีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น แอนไม่ใช่เจ้าของที่ดินดังกล่าว เบอร์ดี้กายคือชายที่อ้างว่าเป็นเจ้าของที่ดินที่แท้จริง เขาบอกกับทางกองทัพว่าอุกกาบาตตกลงบนที่ดินของเขา ดังนั้นมันจึงต้องเป็นทรัพย์สินของเขา เบอร์ดี้ฟ้องแอนจนต้องขึ้นโรงขึ้นศาล และในที่สุดแอนต้องจ่ายเงินจำนวน ห้าร้อย เหรียญ เป็นเงินปัจจุบันราวๆ สี่พัน เหรียญ หรือ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาท เพื่อเป็นค่าอุกกาบาตถ้าหากเธอต้องการมัน นั่นเป็นเวลาไม่นานก่อนที่สถาบันสมิธโซเนียนจะติดต่อมาขอซื้ออุกกาบาตจากเธอ หลังจากที่สถาบันทราบเรื่องของชาวนาท้องถิ่นที่นำเศษอุกกาบาตมาขาย แต่แอนปฏิเสธข้อเสนอเพื่อหวังว่าจะเกิดสงครามการแย่งประมูลอุกกาบาตลูกนี้ขึ้น แต่โชคร้ายเพราะนั่นเป็นข้อเสนอเดียวที่เธอได้รับ จนกระทั่งผ่านไปสองปี เธอตัดสินใจบริจาคมันให้กับพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติอลาบามา โดยที่ไม่ได้รับเงินแม้แต่เซนเดียว ตลอดเวลาหลังจากเกิดเรื่องแอนต้องใช้เวลาต่อสู้แย่งชิงอุกกาบาตกับทางกองทัพ และเจ้าของที่ดินเป็นเวลานานนับปี เธอกลายเป็นโรคประสาทต้องเข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่น แถมความสัมพันธ์ของเธอกับสามีก็แย่ลง จนต้องหย่ากันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ และหลังจากนั้นอีก แปด ปีเธอต้องเสียชีวิตในบ้านพักคนชราด้วยวัยเพียง ห้าสิบสอง ปี แอนฮอสคือคนเดียวในประวัติศาสตร์ที่ถูกอุกกาบาตชนจริงๆ แต่อุกกาบาตลูกนั้นก็เหมือนคำสาปที่ทำให้ชีวิตของเธอมีแต่แย่ลงไปเรื่อยๆ บางทีการที่เธอได้นอนหลับและตื่นมาโดยที่ไม่เจออะไรเลย อาจทำให้ชีวิตของเธอดีกว่านี้ก็เป็นได้ นอกจากนี้ยังมีหญิงแคนาดาที่ตกใจตื่นหลังพบหินอวกาศตกทะลุหลังคาลงบนหมอนข้างตัวเธอ ในขณะที่หลายๆคนพยายามเสาะแสวงหาหินอุกกาบาตที่หายากตามสถานที่ต่างๆ อย่างลำบากยากเย็น แต่บางคนแค่นอนอยู่เฉยๆที่บ้านก็มีหินจากอวกาศมาเสิร์ฟให้ถึงที่ ย้อนกลับไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามีหลายคนพบเห็นลูกไฟส่องสว่างอยู่บนท้องฟ้ายามค่ำคืน มันคือดาวตกที่ปรากฏเหนือทะเลสาบหลุยในบริติชโคลัมเบีย รูธแฮมิลตัน หญิงชาวแคนาดาที่กำลังนอนหลับสนิทต้องตกใจตื่น เนื่องจากได้ยินเสียงดังสนั่นบนหลังคาบ้านของเธอ และเธอรู้สึกได้ถึงเศษซากบางอย่างบนใบหน้า ฉันกระเด้งขึ้นจากเตียงเพื่อไปเปิดไฟ ฉันไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แฮมิลตันกล่าว เธอมองไปรอบๆเพื่อหาต้นตอของเสียง และเธอก็เห็นก้อนหินลึกลับโผล่ขึ้นมาบนหมอนในตำแหน่งที่เธอใช้นอนเป็นปกติ วัตถุดังกล่าวมีขนาดพอๆกับผลส้มโอ และมีน้ำหนักประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลกรัม แฮมิลตันโทรหา เก้าหนึ่งหนึ่ง ทันที ซึ่งเธอไม่แน่ใจว่าควรจะทำอย่างไรกับหินก้อนนี้ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ ก็เริ่มตรวจสอบที่มาของก้อนหิน ซึ่งไม่มีงานก่อสร้างใดๆที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงแม้แต่น้อย คำอธิบายเพียงอย่างเดียวก็คือหินก้อนนี้คืออุกกาบาตที่มาจากอวกาศ ตกลงมาทะลุหลังคาบ้านของเธอ แฮมิลตันพยายามโทรไปตรวจสอบกับบริษัทก่อสร้างท้องถิ่นว่ามีการจุดชนวนระเบิดใดๆที่ไซต์ทางหลวงบริเวณหุบเขาคิกกิงฮอสที่อยู่ใกล้เคียงหรือไม่ แต่คำตอบคือพวกเขาไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น แถมพวกเขายังบอกว่าได้เห็นแสงประหลาดบนท้องฟ้าที่น่าจะเป็นต้นเหตุของหินก้อนนี้อีกด้วย ตอนที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ฉันกลัวจนตัวสั่น เพราะคิดว่ามีคนกระโดดเข้ามา หรืออาจจะเป็นเสียงปืนอะไรสักอย่าง แต่ฉันก็โล่งใจเมื่อพบว่ามันเป็นหินที่ตกมาจากฟ้าเท่านั้น แฮมิลตันกล่าว ฉันประหลาดใจมากที่พบว่ามันเป็นดาวที่มาจากฟ้า มันอาจมีอายุหลายพันล้านปีก็ได้ สิ่งเดียวที่ฉันสามารถพูดได้ก็คือชีวิตมีค่าและสามารถหายไปได้ทุกเมื่อ แม้ว่าคุณจะนอนอยู่บนเตียงก็ตาม และฉันหวังว่าจะไม่ได้เจอมันอีกครั้ง ส่วนความเสียหายที่เกิดขึ้นกับหลังคาบ้านเธอ บริษัทประกันจะดูว่ามันเข้าข่ายได้รับความคุ้มครองหรือไม่ ซึ่งทางบริษัทเองก็ไม่เคยพบเคสในลักษณะนี้มาก่อน นอกจากนี้ยังมีมนุษย์ที่ซวยที่สุดในโลก เพราะโดนอุกกาบาตพุ่งชนตาย เรามักจะเห็นเรื่องซวยๆกันมามาก แต่เชื่อเหลือเกินว่าคงไม่มีใครที่ซวยได้มากมายเท่ากับผู้ชายคนนี้อีกแล้ว เหตุการณ์สุดซวยนี้เกิดขึ้นในเมืองเวลลอร์ประเทศอินเดีย เมื่อชาวบ้านหลายคนพบแสงไฟประหลาดพุ่งลงมาบริเวณกลางเมือง พร้อมเสียงระเบิดดังสนั่น ซึ่งภายหลังถูกยืนยันว่าเป็นอุกกาบาต มาคาราสคนขับรถบัสผู้เคราะห์ร้ายที่กำลังออกไปเดินเล่นในบริเวณดังกล่าว ถูกลูกอุกกาบาตกระแทกจนร่างของเขาลอยขึ้นไปในอากาศถึง สิบ ฟุต ก่อนตกลงมากระแทกพื้นเสียชีวิตทันที ส่วนชาวบ้านรอบๆได้รับบาดเจ็บอีก สาม ราย รถบัสและอาคารบ้านเรือนบริเวณใกล้เคียงเสียหายจากการระเบิดด้วย หลังจากเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุ ก็พบชิ้นส่วนอุกกาบาตที่จมอยู่ในดินลึก สอง ฟุต จึงได้เก็บชิ้นส่วนดังกล่าวไปพิสูจน์หลักฐานต่อไป ส่วนนายมาคาราชกลายเป็นมนุษย์คนแรกที่เสียชีวิตจากการถูกอุกกาบาตชน ซึ่งทางรัฐบาลยินดีที่จะจ่ายเงินชดเชยสำหรับเหตุการณ์โชคร้ายในครั้งนี้อย่างดีที่สุด นี่คือเรื่องราวของอุกกาบาตที่ตกลงมาชนมนุษย์ครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆแบบนี้จากเว็บไซต์เพชรมายา ดอท คอม ครับ